สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมุกมนมลดีจันทนักนะคะ แบรนด์ American Standard ค่ะ ประจำโฮมมาร์คเซ็นเตอร์บ้านช้างสาขาพัทยานะคะ วันนี้มุกขอนำเสนอสินค้าสุขภัณฑ์ชุดประหยัดที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้นะคะ มุกจะนำเสนออยู่ สาม เซตนะคะในร้าน เราลองมาดูกันนะคะว่ามีเซตไหนบ้างค่ะ แนะนำเลยค่ะ รุ่นชุด สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท คือชุดนี้นะคะ คุณลูกค้ารุ่น ที เอฟ สองหกเก้าเจ็ด นะคะ เป็นชุดสุขภัณฑ์ สองชิ้นฝาซอฟค่ะ ลูกค้าดูเลยนะคะ แล้วชุดนี้พิเศษยังไงนะคะ มีปุ่มด้านข้างค่ะ แล้วเวลา น้ำไม่ไหลนะคะ มุกแนะนำให้ใส่น้ำลงในหม้อหม้อน้ำนะคะ แล้วก็ตักราดได้เลยนะคะ แล้วที่ตัวแถมก็คือตัวนี้นะคะ ชุดอ่างแขวนในราคา แปดร้อยแปดสิบ บาท ถ้าซื้อชุดครบเซตนี้นะคะ มุกขายเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณลูกค้าจะซื้อแยกก็ได้นะคะ ถ้าซื้อแยกลูกมุกก็จะขายในราคาตัวละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนอ่างก็ แปดร้อยแปดสิบ บาท แต่มุกแนะนำให้ซื้อชุดเซตประหยัดดีกว่าค่ะ ในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ อย่างนั้นคุณลูกค้ามาดูต่อเลยนะคะ ชุดที่สองค่ะ เป็นชุด American Standard สองชิ้นนะคะ ฝาซอฟเหมือนกัน แต่แตกต่างกันที่ปุ่มข้างบน ปุ่มบนนะคะจะประหยัดน้ำ แล้วชุดเซตนี้ก็จะแถมชุดอ่างแขวนเหมือนกันนะคะ แต่ภายแต่ ที เอฟ เอ่อ ที เอฟ รุ่นนี้นะคะ ศูนย์เก้าเจ็ดเก้า ค่ะ ขายสองชิ้นในราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าน้ำไม่ไหลก็ใส่หม้อน้ำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตักราดได้เลยค่ะ คุณลูกค้า แล้วก็มาเซตเซตที่สามนะคะ ที่มุกจะนำเสนอ คือเซต สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือเซตนี้นะคะ เป็นปุ่มน้ำปรับสองระดับค่ะ ชุดประหยัดน้ำเหมือนกัน ชุด ที เอฟ สองหกเก้าหก ค่ะ แถมอ่างแขวนชุดนี้นะคะ ที เอฟ ศูนย์เก้าเจ็ดเก้า ค่ะ ในราคาประหยัด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ มุกขอแนะนำสามเซตนี้ค่ะ ในร้าน โฮมมาร์คเซ็นเตอร์ สาขาพัทยานะคะ ส่วนมุกจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งคืออ่างล้างหน้าบนเคาน์เตอร์นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ชุดนี้ใหญ่หรูหราสีขาวนะคะ พื้นที่ใช้งานดีมากเลยนะคะ คุณลูกค้าขายไม่รวมสะดือและก๊อกนะคะ ปอกจากปกติชุดละ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท แต่มุกขายในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ในภายใต้แบรนด์อเมริกันนะคะ คุณลูกค้าสนใจได้นะคะ แล้วแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือก๊อกค่ะ โอ้ยขอโทษค่ะคุณลูกค้า สายฉีดชำระค่ะ ชุดสแตนเลสนะคะ คือปกติคุณลูกค้าซื้อกันในทางเพจหรือทางร้านทั่วๆไปในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ค่ะ แต่ทางร้านจัดอยู่เพียง ห้าร้อยห้าสิบเก้า ห้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ <laughs> ขอโทษค่ะ คือลูกค้าคะ อันนี้จะดีอย่างหนึ่งค่ะ ไม่ลอกไม่ดำ แล้วก็ไม่เป็นสนิมนะคะ รับประกัน ห้า ปีเลยนะคะจากการใช้งาน คุณลูกค้าสนใจได้นะคะ มุกก็ขอฝาก สินค้าโปรโมชั่น ห้า ชิ้นนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ